สัญญากู้ยืมเงินที่จำเลยลงลายมือชื่อเป็นผู้กู้ยืมเงินโจทย์จำนวนสามหมื่นบาทเป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือซึ่งจำเลยต้องรับผิดแม้ภายหลังโจทย์แก้ไขจำนวนเงินในสัญญากู้ให้สูงขึ้นจากเดิมเป็นหกหมื่นบาทก็ไม่ทำให้หลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินที่ทำไว้แต่เดิมและมีผลสมบูรณ์ต้องเสียไปจำเลยต้องรับผิดเท่าที่กู้ไปจริงคือจำนวนสามหมื่นบาทแต่กรณีดังกล่าว หากผู้ให้กู้แก้ไขจำนวนเงินในสัญญากู้ให้มีจำนวนมากขึ้นในภายหลังโดยผู้กู้ไม่ได้รู้เห็นยินยอมด้วยหนังสือสัญญากู้จึงเป็นเอกสารปลอมใช้เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมไม่ได้แต่อย่างไรก็ดีสัญญาเดิมยังคงใช้เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินได้ผู้กู้จึงยังคงต้องรับผิดในจำนวนเงินกู้เดิมก่อนการแก้ไขคำพิพากษาศาลฎีกาที่407ทั2,542ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความชอปทอให้คำปรึกษาดูจะย,ยัดมิตรไม่คิดค่าใช้จ่ายโทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น0892142456 0837395555 0655312999หหากชอบช่วยกดไลค์หากใช่ให้กดแชร์หากอยู่แคร์ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ